เอาละครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ทำเอาชาวโซเชียลของนะฮะกัมพูชานั้นขนลุกไปตามกันครับ นี่คือนะครับในขณะที่กำลังทำพิธีงานศพให้กับทหารกล้าทหารเขมรของพวกมันนี่นะฮะอยู่ๆครับผมนะฮะฝูงอีแร้งมาจากไหนก็ไม่รู้ครับนะฮะมาเป็นร้อยเป็นพันต้องบอกว่าเป็นร้อยแม้ เกินร้อยแน่นอน ผมว่าเป็นพันครับอยู่ๆครับนะฮะแห่แหนกันมาบินวนขนาดนี้ฮะรู้สึกว่าเหมือนมันจะมากินโต๊ะจีนหรืออะไรหรืออย่างนะฮะสิ่งที่ต้องบอกว่าโอ้โหนะมันก็คงจะรู้ฮะรับรู้ว่านะครับตอนนี้ดินแดนของเขมรฮะ คุกรุ่นนะครับนะฮะมีแต่กลิ่นศพทั้งนั้นที่เป็นอาหารชั้นเยี่ยมของพวกมันเนี่ยนะครับกินยังไงจะกินหมดเนี่ยต้องบอกว่าอย่างไงนะฮะโอ้ตอนนี้ผมรู้สึกว่าน่าจะเสียชีวิตกันหลายพันนายนะครับเพราะสู้รบตอนนี้ก็10 วันเข้าไปเต็มๆแล้วแต่เขมรมึงก็ยัง ทำเพื่อไอ้ฮุนเซนนะก้มหัวไอ้ฮุนเซนก็นะเป็นอาหารอีแร้งต่อไปโอ้โหมาเยอะขนาดนี้นะฮะ โอ้โหกินกันไม่หวัดไม่ไหวเลยทีเดียวเนี่ย นะ